Ram หนึ่งพันห้าร้อย Revolution BEV Concept วิ่งไกล แปดร้อยห้า กิโลเมตร สเปคนี้บอกเลยคอกระบะต้องอยากได้ Tech Life วันนี้เอาใจคอรถกระบะแห่งอนาคต พาไปชมรถกระบะ ev ที่เพิ่งเปิดตัวล่าสุด Ram หนึ่งพันห้าร้อย Revolution BEV Concept ที่มาพร้อมระบบชาร์จไฟเร็วด้วยกำลังไฟสูงสุด สามร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ รองรับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ สองร้อย กิโลวัตต์ชั่วโมง เพื่อทำระยะทางวิ่งไกล แปดร้อยห้า กิโลเมตร ซึ่งเวอร์ชันจำหน่ายจริง จะพร้อมให้ได้ยลโฉมอีกครั้งในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ หลังจากที่แบรนด์รถกระบะพิกัด Full Size หลายเจ้าในอเมริกาเหนือ ได้ทยอยเปิดตัวรถกระบะขุมพลังไฟฟ้าล้วน โดยเฉพาะ Ford เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Lightning ที่วางจำหน่ายเวอร์ชั่นผลิตขายจริง พร้อมทยอยส่งมอบให้กับลูกค้าได้รับความนิยมเกินคาด รวมไปถึง Chevrolet Silverado ev Tesla Cybertruck Rivian อาร์ วัน ที ทำให้ทางฝั่ง Stellantis ที่มีแบรนด์รถกระบะพันแกร่งอย่าง Ram ก็ได้ฤกษ์เปิดตัว Ram หนึ่งพันห้าร้อย Revolution BEV Concept พร้อมนำเสนอเทคโนโลยีระบบขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า และฟังก์ชันการออกแบบที่สร้างความตื่นตาให้กับบรรดาแฟนๆรถกระบะได้เป็นอย่างดี บนเวทีงานจัดแสดงเทคโนโลยีระดับโลก ซี อี เอส สองพันยี่สิบสาม Ram หนึ่งพันห้าร้อย Revolution BEV Concept รูปทรงล้ำสมัย แต่ทว่ายังคงไม่ทิ้งประโยชน์ใช้สอย มาพร้อมฟังก์ชันเปิดเบาะแถวที่สอง ให้เชื่อมต่อกับพื้นที่กระบะท้าย รวมถึงขยายความยาวกระบะออกไปได้อีกด้วย สำหรับการบรรทุกวัตถุขนาดยาว โดยไม่ต้องวางเลยออกไปนอกรถ หลังคาพาโนรามิกแบบเต็มบาน ที่อาจไม่ถูกใจเมืองร้อนอย่างบ้านเรา ฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบให้เป็นช่องเก็บของขนาดใหญ่ หรือ frunk ที่ปรับการใช้งานได้หลากหลาย พร้อมหุ่นยนต์ Ram Charger ที่ช่วยเหลือในการเสียบชาร์จไฟ เมื่อเจ้าของรถนำรถเข้าจอดตามที่ได้โปรแกรมเอาไว้ ภายในติดตั้งหน้าจอ สอง ชิ้น ที่มีขนาดใหญ่รวมถึง ยี่สิบแปด นิ้ว เพื่อรองรับระบบ Infotainment และสามารถควบคุมการทำงานของตัวรถได้เป็นอย่างดี ทำงานร่วมกับปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ รวมไปถึงพวงมาลัยพร้อมปุ่มควบคุมระบบ Capacitive ที่ทำงานร่วมกับระบบสั่งงานด้วยเสียง Voice Command ในการควบคุมฟังก์ชันต่างๆ นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยเหลือการขับขี่ในระดับที่ สาม ด้านขุมพลังไฟฟ้าที่สร้างบนพื้นฐาน เอส ที แอล เอ Frame Platform ที่เป็นแบบ Body on Frame สามารถรองรับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ไปจนถึง สองร้อย กิโลวัตต์ชั่วโมง เพื่อรองรับระยะทางวิ่งสูงสุดได้ไกลถึง แปดร้อยห้า กิโลเมตร ขณะที่ตัวเลขพละกำลังสูงสุดอย่างเป็นทางการของระบบขับเคลื่อนมอเตอร์คู่ ส่งกำลังสู่ล้อทั้ง สี่ ยังคงเป็นความลับในขณะนี้ แต่ทว่าทางแรมได้ยืนยันคุณสมบัติของสถาปัตยกรรมระบบขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า สามารถรองรับแรงดันไฟได้สูง พร้อมระบบชาร์จไฟเร็วด้วยกำลังไฟสูงสุด สามร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ ชาร์จเพียง สิบ นาที จะทำให้สามารถวิ่งได้ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร สำหรับ Ram หนึ่งพันห้าร้อย Revolution BEV ในเวอร์ชั่นจำหน่ายจริงนั้น จะถูกเปิดตัวอีกครั้งในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ก่อนตัวรถจะเริ่มทำการตลาดในปี สองพันยี่สิบสี่ ต้องถือว่าเป็นกระบะ ev อีกรุ่นที่น่าสนใจไม่น้อย โดยเฉพาะสเปคที่เปิดตัวออกมา ที่ทำให้คอกระบะต้องอยากได้เป็นเจ้าของ ชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกด subscribe แล้วมาอัปเดตข่าวนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆ ไปพร้อมๆกันกับ Tech Life เชื่อมต่อชีวิตตามติดเทรนด์เทคโนโลยี